มีนาคมแล้วนะคะ มีอะไรดีๆ รอเราอยู่มาเช็คพลังงานกันนะคะ ขอให้ทุกคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ได้รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ มีความโชคดีกลับไปนะคะ โอ้โห คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้พลังงานของคุณตอนนี้คือแบบมืดแปดด้าน พลังงานของคนที่มีเรื่องราวบางอย่างนะคะ มีความอึดอัดใจ มีความกังวลใจ กำลังหาทางออก มาดูกันว่ามีนาคมนี้นะคะ จะมีพลังงานความโชคดี เนี่ย เก้าถ้วย พลังงานเดอะสตาร์ขึ้น โอ้โห เจ็ดเหรียญ สองเหรียญ อ่ะ โอเค คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่กำลังมองหาทางออก หาวิธีการแก้ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เรื่องการเงินนะคะ สถานการณ์เรื่องความสัมพันธ์หรือใดๆนะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ พลังงานความสุขขึ้น พลังงานความหวังขึ้นนะคะ บางคนลงทุนอะไรไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด กำไรอาจจะน้อยนิดหรือสิ่งที่เราคาดหวังไว้ มันอาจจะไม่ได้เท่าที่เราต้องการนะคะ พลังงานของการ บริหารจัดการเคลียร์เรื่องการเงินนะคะ มีใครหมุนเงินอยู่นะคะ บอกเลยว่า หลังจากนี้ การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ ใครอยากมีเงินเก็บ ใครอยากมีเงินออมนะคะ เก้าเหรียญขึ้นมา สี่เหรียญขึ้นมา นั่นแปลว่าคุณจะมีเงินเก็บมากขึ้น คุณจะมีเงินเข้าเยอะกว่าเดิมนะ เดือนมีนาคมนี้มีโอกาสมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้ข่าวดีเรื่องการเงิน ใครที่กำลัง ต้องการแก้ปัญหาเรื่องการเงินคุณจะสามารถเขาเรียกนะ คุณจะคล่องตัวมากขึ้น อย่าเพิ่งกังวล อย่าเพิ่งเครียด นี่เพิ่งจะต้นเดือนเอง แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะมันอาจจะเป็นช่วงสะดุดช่วงติดขัด หลายๆคนติดขัดสะดุด แต่คนก็ผ่านมาได้ นี่เข้าเดือนที่สามแล้วของปีเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันดีๆ ขอให้คุณเชื่อว่ามันจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองว่าคุณจะไม่มีทางออก คุณจม คุณเครียด คุณเป็นกังวล คุณ นอยนู่นนี่นั่น อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ตัดสินว่าตัวเองนะคะ ดวงไม่ดี ชีวิตแย่ มันเป็นแค่ช่วงเวลา มันเป็นแค่ช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะ ใครจะไปรู้ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้อีกสามวัน เจ็ดวัน คุณอาจจะมีความโชคดีเข้ามาก็ได้นะคะ เนี่ย บางคนอาจจะแบบเสี่ยงดวงได้ ได้เงินมาแบบฟลุกๆ ได้เงินมาแบบเหนือความคาดหมายนะคะ อ่ะ ขอดูพลังงานอีกสามใบนะ ว่า จะมีพลังงานอะไรดีๆในเดือนมีนาคมที่รอคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นเถอะว่ามันจะดีขึ้น ทุกอย่างอยู่กับความเชื่อนะ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณเลื่อนผ่านนะคะ พลังงานพระแม่ขึ้นมา โอ้โห น่ะ มันจะมีอะไรเหนือความคาดหมายเข้ามาค่ะ มันจะมีอะไรเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงไปขอพรนะ นะคะ ใครที่บูชาพระแม่ลักษมี พระแม่อุมาเทวี นะคะ ใครที่ไปขอพรเรื่องการเงิน คุณจะสำเร็จ มันอาจจะไม่ได้เท่าที่คุณต้องการ แต่คุณจะคล่องตัวเวลาที่ขอพร นะคะ ขอให้บอกตัวบอกว่าขอให้ลูกคล่องตัวทุกประการ นะคะ เวลาที่คุณไปขอพรแล้วคุณไม่รู้จะขอยังไง นะ ไปขอให้เราคล่องตัวทุกประการ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์อะไรหรือปัญหาใดๆ แต่ถ้าคุณไปขอแบบนั้น ไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาสถานการณ์อะไรก็ตาม คุณจะแก้ไขได้ คุณจะคล่องตัวได้ทุกเรื่องนะคะ อันนี้คือทริคที่มี่อยากจะบอกให้ทุกคนเวลาที่ขอพรบางคนไปขอ ขอให้ถูกหวย แต่ถ้าถูกหวยแล้วเราแก้ปัญหาเรื่องอื่นไม่ได้ล่ะ ใช่ไหมคะ ขอให้นู่นนี่นั่นปลดหนี้ปลดสินได้ ปลดหนี้ปลดสินเราไม่มีตังค์ใช้ทำยังไงอะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ขอพร อันนี้ความเชื่อเนาะมี่ก็ทำแบบนี้มาตลอด เวลาที่มี่ทำบุญหรืออะไรก็ตาม แล้วไม่รู้ว่าจะขออะไร ขอให้ลูกคล่องตัวทุกประการ เวลาที่สวดมนต์เสร็จ ขอให้ลูกคล่องตัวทุกประการ ใครที่มาเจอคลิปนี้พิมพ์คำว่าขอให้ข้าพเจ้าคล่องตัวทุกประการ แล้วขอให้หลังจากนี้ใครที่เจอคลิปนี้ไม่ว่าจะวันไหนก็ตาม เดือนไหนก็ตาม ปีไหนก็ตามนะคะ ถ้าคลิปยังวิ่งอยู่ มีอวยพรให้ทุกคนที่มาเจอคลิปนี้มีความคล่องตัวทุกประการทุกเรื่องตลอดชีวิตค่ะ ล้อมน้อมรับคำทำนายนะคะ